ฮะ ข้าวตุ๋นยังไม่เสร็จ ข้าวตุ๋นยังไม่เสร็จเลย กินพริกก่อน อันนี้ของแม่ น้องกินอันนี้ไม่ได้ นี่ น้องพูพูใช่ไหม น้องทำเสียงแบบเนี้ย หืม เมียว มับ ฮะ ฮะ มับ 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 ตาน้องเป็นอะไรเนี่ย หืม ตาน้องมันบวมๆ นะเปล่า นะ เน่